ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับวรารัตน์ฟาร์มนะครับผม วันนี้จะพามาดู เชอร์รี่นะครับ จะมีเชอร์รี่ ดำกับเชอร์รี่สีทองนะครับ เรามาดูเชอร์รี่ดำก่อนนะครับ นี่นะครับเชอร์รี่ดำนะครับ อันนี้ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ นี่นะครับเชอร์รี่ดำ นี่นะครับลักษณะจะเป็นข้างในจะเป็นสีดำนะครับเชอร์รี่ดำนะครับ แต่ถ้าจะเป็นเชอร์รี่สีทอง ตัวข้างในจะเป็น เป็นเหลืองๆนะครับในตัวนี้ นี่นะครับ ก็คือ กว้างน่าจะประมาณสองเมตรนะครับ ยาวประมาณ หกเมตรนะครับตัวนี้ ไข่ถ้าเขาไข่เขาจะมาวางอยู่ข้างบนนะครับตัวนี้ เนี่ยครับ พอวางอยู่ข้างบนแล้วเราก็เอาตะกร้านะครับตะกร้า เอาใส่ไข่ ขึ้นบนบนผิวน้ำนะครับ อันนี้จะมีกี่ตัวนะ
โอ้เยอะอยู่ครับ งั้นสักห้าสิบ
ประมาณร้อยนะครับ
ห้าสิบร้อย
ถึงไหม ร้อยห้าสิบร้อย
อืม
มาฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอนุบาลนะครับ อันนี้จะเป็นฝั่ง อนุบาลไข่นะครับ นี่นะครับ เราจะแกะ ไอ้ลูกหอยนะครับไข่มันนะครับจะมาวางอยู่บนตะกร้านะครับลอยไว้นะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ เป็นเชอรี่สีทองนะครับ พอ ถึงเวลากี่สิบวันยี่สิบวันนะครับ จะหลุดออกนะครับ แล้วเขาจะลงน้ำเองนะครับ
ไม่
นี่นะครับตัวนี้ นี่นะครับ เห็นไหมครับ
ก็จะฟัก
นี่ครับจะฟักเป็น
ตัวอ่อน
เป็นตัวอ่อนนะครับตัวนี้
การกินนะ
นี่นะครับ จะเป็น ประมาณเดือนถึงสองเดือนนะครับ จะเป็น เป็นตัวเขาเรียกตัวเนาะ ตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่กว่านี้นิดนึง
โอ้ยจำไม่ได้เลย
เห็นไหม จะเกาะอยู่ข้างๆนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับ อันนี้เป็นเชอรี่สีทองนะครับ มานี้นะครับนี่ นี่นะครับ การกินนะครับ นี่นะครับอาหารของ เชอรี่นะครับ จะเป็น พวก อาหารของเชอรี่นะครับผม แล้วก็เศษที่รากราก ที่มันเปื่อยนะครับ เชอรี่จะเกาะเกาะแล้วกินนะครับไอ้พวกนี้ นี่นะครับ จะเกาะอยู่ประมาณ รากนี้แล้วก็กินไปด้วยนะครับ นี่ จะมีหอยเกาะอยู่นะครับ อันนี้คืออาหารของ เชอรี่นะครับ พวกกระเฉดน้ำนะครับ หอยจะเกาะ ที่อยู่อาศัยนะครับ นี่ครับ อยู่เกาะอยู่ตาม กิ่งตามซอกนะครับ เป็นที่หลบซ่อนนะครับ มาอีกบ่อนึงนะครับ อันนี้ก็เชอรี่ เชอรี่สีทองนะครับ นี่ครับนี่จะเห็นชัดๆเลย ก็จะเกาะอยู่ตาม กิ่ง ผงชูรสนะครับนี่ ต้นผงชูรส นี่จะเกาะอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้า มันเปื่อยมันก็จะกินไปด้วยนะครับ พวกราก นี่นะครับ นี่เยอะครับบ่อนี้นะครับมีสามบ่อนะครับ แต่บ่อนี้จะเป็นบ่อวางไข่นะครับ ถ้าวางไข่เสร็จแล้ว จะนำ ตัวอ่อน มาวางไว้ตรงที่ เป็นบ่อใหม่นะครับ เพื่อแยกออกจากไอ้ ไข่ที่มาใหม่นะครับ
อืม
ครับการเปลี่ยนน้ำนะครับ ก็คือ ให้ตัวหอย ใหญ่ประมาณสักประมาณนี้นะครับ
เท่าไข่
ประมาณสัก ห้าหกเดือนนะครับประมาณนี้นะครับ จะมีการเปลี่ยนน้ำนะครับ
แล้ว
นี่ก็จะเป็นสีเขียวๆแล้วนะครับจะได้ถ่าย ถ่ายเปลี่ยนน้ำออกนะครับ อาหารนะครับ การ ทำอาหารของ เชอรี่สีทองนะครับหรือเชอรี่ดำนะครับ เราจะเลี้ยง ไหลแดงไว้นะครับเพื่อจะเป็นอาหารของเชอรี่นะครับ นี่นะครับ ถ้ามันเต็ม ปากโอ่งแล้วเราก็ จะเอาครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งออก เพื่อเอาไปวางให้เชอรี่นะครับกินนะครับ นี้เราเลี้ยงไว้อยู่ประมาณสี่ห้าบ่อนะครับ นี่นะครับ ก็คือเอาให้ไปกินไปแล้วนะครับครึ่งหนึ่งนะครับ
นี่ใกล้จะเต็มแล้ว
นี่นะครับรอให้ให้ให้เต็มนะครับ แล้วเราก็จะตักไปอันนี้ก็จะตักไปแล้วนะครับเพราะว่า จะเต็มพื้นที่แล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอีกสักสองสามอาทิตย์เราก็ จะแบ่งครึ่ง เอาไปให้หอยเชอรี่นะครับกินนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากติดตามช่องวรารัตน์ฟาร์มด้วยนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ